ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ความเป็นวัดชาวบ้าน สมัยเมื่อ100 ปีก่อนนู้น คุณยายจูลังแซ่แต่หรือซุยสุวรรณ แม่ของคุณนวลเลืองและอุคุณโอภาส เมื่อจายจากไปแล้วก็เอากระดูกมาเก็บ หรือเก็บอัฐิไว้ที่วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นเวลาช้านานเลย เมื่อคุณพ่อโอภาสและคุณแม่นวลเลืองจากไป ก็บอกลูกบอกหลานว่า อย่างนี้สิ มาอย่างนี้ดีที่สุด นั่นคือเอากระดูกที่วัดมาไหว้ทุกปีนะ วันเชงเว้งก็มาไหว้นะ วันสงกรานต์ก็มาไหว้นะ ครอบครัวนี้เลย อยู่กับวัดไตรมิตรวิทยารามมานาน น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา นั่นก็คือเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณพ่อโอภาส คุณแม่นวลเลือง คุณละพีพันธ์ คุณทัศนี พลตำรวจตรีนายแพทย์อนุภาพธรรมพิพิธและคุณพิพิธ คุณลัคนาธรรมพิพิธ พี่น้องทั้งหมดทั้งมวลนี้ มาที่วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นหมออาสา ดูแลคนเจ็บคนป่วย ที่ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศ เจ็บป่วยอะไรก็ตามแต่ ก็ได้ดูแลเอาใจใส่ โดยตลอดมา รับภาระอันนี้เป็นระยะเวลายาวนาน นอกจากนี้แล้วก็มีใจบุญ คุณหมออายุจะ80แล้ว ยังดูแลคนไข้อยู่ ดูแล ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ยังดูแลอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็คือว่าตั้งใจทำ ยังเป็นหมออาสาที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่ คุณระพีพันธ์ก็ดี คุณทัศนีก็ดี ยังดูแลเกี่ยวกับเรื่องการบัญชี อายุจะ80แล้ว แต่ทำด้วยความรัก ทำด้วยความสุขใจ และครอบครัวนี้เป็นครอบครัวหมอล้วนๆ มีหลักง่ายๆก็คือว่าเห็นพ่อแม่ ขยันดูหนังสือ เชื้อไม่ทิ้งแถว ขยันดูหนังสือว่างไม่ได้ว่างเป็นดูว่าง จดจำได้ตลอด จากรุ่นสู่รุ่น ลูกรุ่น คุณหมออานุภาพธรรมพิพิธ กลายเป็น รุ่น ของคุณหมอ ลูกของคุณละพีพันธ์ หลานคุณละพีพันธ์ มีลูกเป็นหมอทั้งสิ้นเลย เป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา ทั้งหมดทั้งมวล ถูกหล่อ ถูกสอน ให้นอบน้อม ให้นุ่มนวล ให้หนักแน่น ให้น่ารักดังกล่าว คนเหล่านี้จึงนอบน้อมนุ่มนวลและทำบุญ ตักบาตรก็ดีมีงานวัดไตรมิตรก็ดีสำคัญที่สุดกฐินรับเป็นเจ้าภาพเป็นประจำตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี ยืนมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เป็นระยะเวลา50 ปี คุณโอภาสคุณแม่นวลเรืองสอนว่า รับกฐินทุกปีนะลูกนะ เอาเงินเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากรักไปทำบุญร่วมกัน ระหว่างพี่น้อง พี่น้องทั้งหมดไปด้วยกันทำบุญด้วยกันปีละครั้งกฐิน จะได้เป็นสายใยที่ผูกพันซึ่งกันและกัน รักไม่มีวันคลาย นั่นก็คือว่าสายน้ำตัดไม่ขาดฉันใด พี่น้องตัดไม่ขาดฉะนั้นรักกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ขัดแย้งเหยียดยันจงรู้จักรักกันไม่หุนหันสะเพร่า คุณละพีพันธ์พี่ใหญ่สายสวาทไม่เคยเกี้ยวกาดน้องๆปกครองดูแลให้เหมือนกับคุณแม่ นวลเรืองอยู่รักและผูกพันทุกคนดังกล่าวกลายเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งบุญขออนุภาพอนุโมทนาขอให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดกาลนานเทอญ